สวัสดีครับแฟนๆรายการหนูน้อยกู้อีจู้ทุกๆท่านเรายังอยู่กับหนูน้อย Saairung ผู้น่ารักที่พิชิตเกมของเราไปแล้วถึง3เกมด้วยกันและในเกมที่4นั้นเขาก็พบกับของปริศนาชิ้นนี้ครับ
มันจะมีเนี่ย เหมือนวัดชั่งน้ำหนักเลย
เหมือนไม้บรรทัด
ต้องเอาอะไรมาวางตรงนี้สักอย่างใช่ไหมอะ
มันเป็นที่ ว่ามือเราหนักเท่าไหร่
โอ้โหช่างจินตนาการเหลือเกินครับมองเป็นที่ชั่งน้ำหนักมือซะด้วยหนูน้อย Saairung จะสามารถพิชิตเกมในข้อนี้ไปได้หรือไม่ไปชมกันต่อได้เลยครับ
สงสัยมันไม่มีฐานหรือว่ามันไม่ได้เปิดเครื่อง
สงสัยว่า มันต้องปิดก่อนแล้วเราก็เอามือใส่เข้าเอา มือใส่ถุงก่อน
แต่ไม่รู้เปิดตรงไหน
เอามือใส่เข้าไปก่อนแล้วเอาฝามันปิดแล้วเราก็บีบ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 แล้วมันก็เปิดออกมาแล้วเราก็รู้ว่าเราหนักเท่าไหนอ่ะ
อ๋อหนักเราตัวเราหนักแค่ไหนตกลงหนูว่านี่มันเป็นเครื่องวัดอะไรกันแน่หรือว่ามันเป็นเครื่องน้ำหนักแขนเหรอ
รู้ ว่ามัน อาจจะใช่
คนเราจะต้องชั่งน้ำหนักแขนน้ำหนักมือน้ำหนักไหล่ไปทำอะไรคะ
ถ้าเราชั่งน้ำหนักเราก็รู้ว่าตัวเราหนักแค่ไหนใช่ไหมแต่เราอยากรู้ว่า แค่มือไหล่กับมือไหล่กับแขนนี่มันหนักเท่าไหร่
มันจะรู้ว่าไหล่เราหนักเท่าไหร่
ใช่แต่หนูไม่เห็นมันกระเด้งเลยอะค่ะ
มันไม่ทำงาน
มันอาจ
มันไม่ทำงาน
จะไม่มีฐานหรือว่า
มันไม่มีทาง
ไม่มีทางหรือว่า
ไม่ได้เปิดเครื่อง
เอายังไงดีครับ
ก็สะดวกดีนะคะเวลาที่เราชั่งน้ำหนักเวลาขึ้นไปชั่งเครื่องชั่งน้ำหนักเราจะรู้ทั้งตัวใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราชั่งด้วยอันเนี้ยเราจะทราบว่าแขนจะได้เท่าไหร่จะได้รู้ว่าตรงไหนเท่าไหร่ใช้คำตอบว่าอะไรดีคะเดี๋ยวตุ้ยจะตอบ
แต่ว่าเครื่องชั่งน้ำหนักวัดแขน
หนูก็ไม่รู้
เครื่องใช้น้ำหนักวัดแขนอันนี้ครั้งที่สองใช่ไหมฮะครั้งที่สองตอบ
เครื่องชั่งน้ำหนักวัดแขน ครั้งที่สองครับ
งั้นตอบตามเด็กๆนะคะ
ตามเด็กๆเลย
เด็กๆเป็นผู้นำนะคะ
อ้าวมายกไม่ยกยกมือแล้วครับ
เอาละ ยกมือค่ะ
เลย
เอาละตอบว่า
เครื่องชั่งน้ำหนักวัดแขนค่ะ
เครื่องชั่งน้ำหนักวัดแขนตอบตามเด็กเลย ถูกแน่นอนคำตอบคือ ผิด โอ้ยโอ้ยโอ้ยแขนที่ไหนไหล่ที่ไหนจะรู้ได้ยังไงเนี่ยครั้งสุดท้ายเอาเรียกประตูเปิดเร็วๆลูก มา
เดี๋ยวแม่ไม่ต้อง
ประ ตูจ๋าเปิด
ประตูจ๋าเปิดหน่อยขอให้เราเข้าไป
หน่อยจ้า หน่อย
นะคะ
แหมพูดจาน่ารักแบบนี้ประตูที่ไหนก็ยอมเปิดให้ทั้งนั้นเลยค่ะอ้าวโอกาสสุดท้ายแล้วนะคะยังไงก็ดูให้ดีๆแล้วกัน
ขอเป็นคนเคลียร์เอง
ให้เราเข้าไปหน่อย
มันเหมือนมันกระเด้งเหมือนมันก็ไม่เด้ง
มันอาจจะมีสีขาวขึ้นไปฮะ
เออ
เปิดตรงไหนขอดูข้างหลังหน่อย
ไม่มี
มันไม่มีที่เปิด กดตรงนี้
ของเราต้องเอานี่เขาเอาอันนี้แล้วก็ ใส่นี้ บีบ มารีบมา
ว่าน่าจะ
ต้องบีบ
เอาอันนี้ไปตรงนี้นะ
แล้วก็ใส่
ใส่
นั่นใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ต้องแย่งกันดูขนาดนั้นก็ได้แต่รู้สึกเหมือนว่าน้องเนมนี่จะมาถูกทางแล้วนะครับเจ้าเครื่องวัดความดันนี้เขาเอาแขนสวมเข้าไปแบบนั้นละจ้าถูกต้องแล้ว
มาแล้วมาแล้วใจเย็นๆนะลูกใจเย็นๆนะครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วนะ ถ้าผิด ไม่ได้เลยนะลูกต้องถูกเท่านั้นนะ
เป็น
พี่ๆมาดูได้เลยครับ
อุ้ยตรงนี้แล้วก็เป็นตรงนี้
โอ้โห
แล้วก็เป็นเหมือน
ไอ้ที่ใส่ปัสสาวะหรือเปล่าลูก ไม่ใช่นะ
มีเส้นสั้นด้วยแล้วก็ต่อด้วยเส้นยาวแล้วก็เส้นสั้นเส้นยาวไป
มันต้องมีตัวเลข
อ๋อมีตัวเลขด้วย
ใครจะเขียนอันอื่นก็ได้ลูก
อันนี้ก็นี่ไงเทอร์โมมิเตอร์ไงคะ เอาไว้วัดอุณหภูมิ
แล้วข้างล่างนี่ไม่มีอะไรเหรอลูกข้างล่าง
หรือตรงไหนมีอีกอะไรไม่รู้ไอ้กลมๆอะไรไปไหนไอ้
เดี๋ยวว่า
เอายังไม่เสร็จ
เดี๋ยวว่า
ต้องให้เสร็จก่อน
อ๋อ
ทีละอย่างทีละอย่าง
มันต้องใช้ความอดทนนิดนึง
ต้องใช้ความอดทนนะ
เพราะศิลปินบางทีก็วาดหลายวัน
อ๋อพี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยว่าศิลปินเขาต้องวาดกันหลายวันแล้วแบบนี้พี่ๆต้องรอหนูวาดกี่วันถึงจะเสร็จนะครับเนี่ย
ข้างบนมันก็มี เหล็กอันนึง ก็คิดว่าตรงนั้นเป็นที่เปิดเครื่องไม่
แต่พอบีบแล้วมันขึ้นตามตัวเลขใช่ไหมลูก
ตอนนี้ก็
ใช่ไหม
เหล็ก
อีกอันนึง
มันไม่เห็นขึ้นเลยอะค่ะ
แล้วหนูทราบได้ไง
ถ่านมันหมดใช่ไหมเอาไม่รู้
แล้วก็หาดูว่ามันมี
มันต้องใส่ถ่านด้วยแต่มันไม่มีที่ใส่ถ่านอะเนี่ย
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
รู้แล้ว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 
มนุษย์ต่างดาวมนุษย์ต่างดาว
ไอ้ยาย
ไม่ใช่อยากให้ตลก
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
โอเคแล้วโอเค
มาละมา
ใส่มือได้มีบีบเปิดมาเป็นเหล็กปุ๊บมีสายออกมามีที่บีบ
รู้แล้ว
ยกมือแล้ว ยกมือแล้ว มันจะถูกไหมลูกถ้าไม่ถูกกลับบ้านแล้วเพราะว่า แล้วตอบว่ามันคืออะไรครับ
เครื่องวัดความดันนะ
ที่วัดความดันค่ะ
เหมือนกับข้อครั้งที่หนึ่งที่จะตอบตรงนั้นแต่ไม่ได้ตอบ
เป็นความดันโลหิตนะคะไม่ใช่ความดันยางรถยนต์ด้วย
คำตอบก็คือ เอาสองมือแล้วนะ ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวอันนี้กระโดดมากกว่าคนนั้นมากไปหน่อยป่ะ อันนี้ก็เป็นเจ้าของเรื่องนะลูกอันนี้ผู้ช่วยนะลูกแหมดีใจแทน
ก็ดีใจมาก
โอ้โห รับรางวัลอีกแล้วแล้วเดี๋ยวสุดท้ายค่อยเรียกน้องเนยออกมารับรางวัลด้วยนะครับเอ๊ะผู้ใหญ่ได้อะไรบ้างยัง
เยอะมากเลยมีเยอะเต็มวางเต็มไปหมดเลย
ยังเลยค่ะ
แล้วเด็กก็ไม่มีอะไรเลยนะท่านดูเลยนะ
โล่งมาก
เอาของมา
ได้อากาศเหรอ
ไปที่มามี่โป๊ะ
ก้า
เอาละเอาละเอาละโอ้โหคราวนี้
โอ้โห
ของเด็กนี่ทั้งหมดเลยนะจะชี้อันไหนก็ได้นะให้หมดเลยนะลูกมีตุ๊กตุนตุ๊กตาในเต็มไปหมดเลยเยอะแยะมากมายทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่
ของ
น่าเล่นมาก
เอาละจะชี้ให้ใครครับให้ผู้ใหญ่หรือเด็กนะครับ1
ได้มาก
2 3เดินไปแล้วครับ
ไม่อยู่แถวนี้เลยอ่ะไม่เคยเหลียวเลย
ไม่ เคยลังเลแถวนี้เลยเด็กนะครับ แล้วทุกครั้งจะเอาของเล่นอย่างเดียว
ของเล็กๆชอบนะเพราะว่าแบกไม่ไหว
เอาแต่ของเด็กๆอยากได้ไหนให้พี่เขาช่วย
เอานี่เป็นอันนี้หนักนะอันนี้หนัก
แล้วตุ๊กตา
พี่จับให้
จิ้งจกไม่เอาเหรอลูก
ตุ๊กตานี้ไหมเอานี่ไหม
ไหนจิ้งจกไม่เอา
เอาจิ้งจกไหมลูกเอาไหม
ไม่เอา
เบาๆเองลองถือดูสิลูก
โอ้ย
สิลูก
โอ้ย ช่วยน้องอะไร
ตุ๊กตาใหญ่ตุ๊กตาใหญ่ไม่เอาเหรอหมีไม่เอาเหรอลูก
ตาใหญ่ไม่เอาเหรอลูก
ไม่เอา
เอาแค่นี้เหรอ
เอาหมีตัวเล็กไปไหมลูก
หมีเลยหมีเลย
เอาหมีเอาไป
เอาหมีไหมกอดไว้ก่อนถือไป
ลากไปก็ได้นะลากไปก็ได้นะ ไปเลยนะอย่าหล่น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 นะเอาเร็วๆอีกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเอาเทลงไปเลย
เทเลยเลยเย้
เอาให้เด็กเลยครับ โอ้โห มาทางด้านนี้ครับเนม เลือกอะไรครับหนึ่งชิ้นชี้เลยเอา
นี่ไหม
เนมทำ
ชี้เลยเอาอยากได้นี้หยิบให้เลยครับมาทางนี้
อันนี้ทำครัวนี้ซุปเปอร์มาร์เก็ต
อันนี้หนูมีแล้วที่บ้าสี
ยกให้เลย อันนี้มีแล้ว
อันนี้มีแล้วโอ
ไม่เอาเหมือนกัน้
น่ารักมาก
อ้าว bye bye ไปแล้วครับโชคดีครับ
โบกมือจากไปเหมือนกับนางสาวไทยเลยนะจ๊ะน้องเนมเอาละครับเหลืออีกแค่3เกมเท่านั้นหนูน้อย Saairung ก็จะได้เป็นหนูน้อยกู้อีจู้แล้วล่ะครับช่วงหน้ามาเอาใจช่วยหนูน้อยคนนี้กันต่อครับ
4 เกมแล้วนะเราต้องการ7 เกมนะครับจะกลายเป็นหนูน้อยกู้อีจู้คนล่าสุดเลยเหลือ5 6 7พร้อมไหมลูก
ค่ะ
พี่เขาไปไหนอะ พี่เขาไปไหนอะ
ข้างหลัง
อยู่ข้างหลัง แสดงว่าพี่คนนี้ไปแล้วอ้าวพี่ที่อยู่ข้างหลังครับมาเลยครับ ผู้ช่วยสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้คนใหม่มาอุ้ยอะไรเล่
น้องเป็นเด็กน้อย
โอ้ ยดูสินะพี่ธงธงเคยมาแล้ว
เคยมาแล้วพาน้องๆปวดหัว
อีกหนึ่งท่านพี่กิ๊กเพิ่งมาใหม่
เพิ่งมาใหม่แต่ว่าวันนี้เตรียมพร้อมมากค่ะพี่ตาดูสิคะเนี่ยเราสองคนเตรียมมาเลยแอปเด็ดมาก
โอ้ดีมากเลย โอ้
อัปเดตมากอันนี้ชุดเด็กน้อยเหรอคะอันนี้เป็นชุดพยุงท้อง
นี่ เด็กน้อย วันนี้พี่ๆจะมาช่วยน้อง Saairung พร้อมนะเราได้มาแล้ว4 ข้อต่อไปจะเป็นข้อที่ 5ข้อที่ 5เกี่ยวกับเรื่องราวอันนี้จะเป็นเรื่องเหมือนจะเป็นการแสดงก็ได้หนูเข้าไปดูนะลูก แล้วมาบอกว่าเห็นอะไรยังไงบ้างอ้าวเข้าไปเลยครับไปแล้วครับ
ประตูที่แสนดีช่วยเปิดให้หนูเข้าไปหน่อย
เข้าไปด้วยเข้าไปแล้วประตูแสนดีเปิดแล้ว เข้าไปแล้วครับ
เอาละครับในเกมที่ 5 นี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับประเพณีและการละเล่นต่างๆครับซึ่งครั้งนี้เราก็มีทั้งคลิปวิดีโอพร้อมทั้งเสียงมาให้ได้ชมกันเดี๋ยวมาดูกันครับว่าหนูน้อย Saairung เขาจะรู้จักประเพณีการละเล่นนี้หรือไม่ครับ โอ้โหพอจะคุ้นบ้างไหมครับคุณผู้ชมนี่มันประเพณีการละเล่นอะไรกันเลยครับเนี่ย แหมมีตีลังกาโชว์เหมือนกับกายกรรมซะด้วยครับ ดูจากสีหน้าแววตานี่ไม่รู้จักแน่นอนครับเพราะประเพณีและการละเล่นนี้มีให้เห็นอยู่ไม่กี่จังหวัดเท่านั้นซึ่งประเพณีการละเล่นนี้เขาก็เรียกว่าการเล่นเองกอนั่นเองครับ